วันนี้ผมจะมาพูดถึง 3 ตัวละคร 4 ดาวในยุค meta มะเฟือง ว่าเอากลับมาปั้นดีไหม มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดเลยครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังครับข้างที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมรับแจกของพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไม่ได้ทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย ตัวล่าสุดเป็นเหล่ามาเข้า พร้อมกับ 4 ดาวที่ไว้เล่นด้วยกันเลยนะครับ Shinobu ก็เป็นตัวแปะไฟฟ้าฮิวได้ 3,000 บวก มีกลุ่มดาวก็จะฮิวแรงขึ้นไปอีก เอามาเล่นสาย Hyper Bloom ได้ดีมากนะครับ น้ำบวกไม้บวกไฟฟ้า ส่วน Babara เป็นตัวแจกฟรีตั้งแต่ต้นเกม เอามาแปะน้ำระยะใกล้ สายฮิว จะทำเป็น Barbarian สายโหดก็ได้ แถม C6 ยังมีการตายให้ 1 ครั้งทุก 15 นาที Kaveh เป็นตัวธาตุไม้ยืนสนามที่เอามาทำมะเฟืองระเบิดให้เร็วขึ้น buff และฮิวตัวเองได้ ถ้าโดนมะเฟือง โอเค ต่อไปนี้ก็จะมาบอกว่าตัวไหนน่าปั้นบ้างสำหรับ Shinobu ก็เป็นตัวที่ผมแนะนำให้ปั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเก่า ปั้นก็ง่าย พอมาตู้นี้เพื่อเล่นกับเหล่ามาโดยเฉพาะเลยนะ แต่ Shinobu ก็ควรปั้นไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วครับ เพราะทีมมีให้เล่นเยอะแยะนะ Hyper Bloom ในอดีตสำหรับมือใหม่ยังมีทีมให้เลย อย่างเช่น เอา Shinobu ไปใส่ใช่ไหม ใส่ Babara ใส่คอเร่ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นใครก็ได้ ยืนเป็น Hyper Bloom ถึงจะมีตัวฮิว2ตัวก็จริง การปั้นของ Shinobu เน้นแค่ชำนาญธาตุล้วน ยิ่งเยอะยิ่งดี สายฮิวก็เน้น HP และสายผสมให้เน้นที่ชำนาญธาตุ HP ส่วนฟื้นฟูอ่ะเราจะเน้นก็ได้หรือไม่ก็ได้ครับสำหรับผมไม่ได้เน้นอะไรขนาดนั้น เอาแค่ชำนาญธาตุกับ HP ก็พอแล้วถ้าอยากจะฮิวด้วย มีแบบปิดปฏิกิริยาได้ดีด้วยครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ปฏิกิริยาแรงๆ เน้นเลเวลตัวละครด้วยนะ เวล 80 กับ 90 ความแรงของ Hyper Bloom ก็ต่างกันชัดเจนนะ ตัวผมก็เป็นสายผสมนะครับ มีเลเวล 90 แล้วก็มี HP 25,000 บวกบวกเลยนะ แล้วก็ชำนาญธาตุ 889 ข้างในฟื้นฟูผมมีน้อยมาก แต่ก็ยังกด ulti ได้บ่อยๆ อยู่นะ เอาจริง จริง ๆ ไม่ต้องเน้นก็ได้นะครับ อาวุธที่ง่ายที่สุดของสายฟรีก็ Iron Sting เลยครับ หรือสายแบบไม่มีอาวุธเลยไป craft มาใส่ได้ Artifact 4 Flower ครับ อันนี้แหละที่ผมใช้ดีมากๆอยู่แล้วเนาะ ชิ้นที่ 3 4 และ 5 เป็นชำนาญธาตุล้วนครับ ข้างในก็เน้น HP เน้นชำนาญธาตุอะไรก็ว่ากันไป ฟื้นฟูจะมีด้วยก็ได้แล้วแต่คนนะครับ เนี่ยผมก็มี HP แทบจะทุกชิ้นเลยนะ มีชำนาญธาตุด้วยอะไรแบบนั้นเนาะ flag ที่ใส่ได้อีกเกมแนะนำมาหมดแล้วครับ Gilded Dream บ้าง แล้วก็ Wanderer แต่อย่าใส่เซต4แล้วกันเนาะถ้าจะใส่เอาไปผสมจะดีกว่านะครับ2ชำนาญธาตุบวกกับ2ชำนาญธาตุอะไรแบบนั้นเนาะผสมกัน มือใหม่ไม่มี flag อะไรเลยก็ Inductor ครับเก็บเอาไว้ลงดันมันก็ได้นะเนี่ยมือเก่ามือใหม่ใส่ได้หมดเอามา buff ได้เลย buff EM ให้ทั้งทีมได้อีกนะเนี่ยแค่ทำปฏิกิริยาธาตุนะครับหรือไม่ก็ไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับสาย sup ผมจะแนะนำประมาณ2เซตนี้อยู่แล้วเนาะเอามาผสมกันได้หมด ซึ่ง flag ผมเคย test ไปแล้วลงคลิป test ไปหมดแล้วว่าเซตนี้แหละดีสุดแล้วครับแรงสุดในการทำปฏิกิริยาไอ้เรื่องอาวุธอะผมเคยไกด์ไปเต็มสูบแล้วจะใส่ HP หรือชำนาญธาตุก็ได้แล้วแต่สาย ถ้าสายผสมผมยังใส่ชำนาญธาตุเลยครับแล้วไปเน้น HP ที่ flag อะไรแบบนั้นให้ heal แรงๆสัก 3,000 บวกก็พอแล้ว พวก 5 ดาวประจำตัวของคาซึฮะอะไรพวกนั้น แล้วก็ประจำตัวของนิโรอะไรแบบนี้นะครับถ้าจะเป็นแบบ HP อะนะ4ดาวนอกจากที่ craft ได้แล้วก็อันนี้ครับซิโฟสมูนไลท์อันนี้เป็นกาชาอาจจะหายากนิดนึง ไม่ก็มาใส่ดาบกิจกรรมโทคาโบชิกุเระ4ดาว HP ก็ยังมีดาบ The Dog Hands Assistant นะครับ แล้วก็ดาบ 3 ดาวถ้าใครไม่มีจริงๆนะก็ Dark Iron Sword นี่เลยครับชำนาญธาตุนอกนั้นเราจะใส่อะไรก็ได้หรือใส่ตามผมก็ได้นะ จะใส่ฟาวเนียสเน้นฟื้นฟูให้ ulti ใส่กิจกรรมอัลเบโดอะไรพวกนั้น แต่ผมก็ยังแนะนำ Iron Sting ตัวชิโนบุเนี่ยผมไม่แนะนำให้ปั้นเป็น damage เลยนะครับ ถ้าจะเอาสุด 2 ทางเน้นแค่ EM กับ HP พอและ skill ของชิโนบุก็มีวงไฟฟ้าแปะไฟฟ้าได้ 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ heal ได้อีก 10 ครั้ง เนี่ยผมเวล 10 ก็จะประมาณนี้ heal ก็ค่อนข้างได้ 3,000 บวกอยู่นะ ulti ก็มีไว้แปะไฟฟ้าเลยครับ ถึงจะมี damage ด้วยแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชม แล้วก็มีระยะต่อเนื่องอะไรพวกนี้ cooldown พลังงานธาตุก็ใช้น้อยอยู่นะ passive ก็เกี่ยวกับการ heal นะครับ ถ้าเลือดของชิโนบุไม่เกิน 50%ก็ heal แรงขึ้น 15%นะครับ อีกอันหนึ่งก็ทำให้ heal แรงขึ้นนั่นแหละครับ แล้วก็มี damage ของชำนาญธาตุอะไรพวกนั้น สุดท้ายเป็นเรื่องการสำรวจแล้วครับ ในอินาซึมะเนี่ยใช้เวลา 20 ชั่วโมง ได้รางวัลเพิ่ม กลุ่มดาวคือเอา C0 ก็พอแล้วครับ ถ้าอยากจะแปะไฟฟ้ากับ heal อะถ้าใครอยาก heal แรงขึ้นก็มา C3 ที่ได้เลเวลขึ้น 3 ระดับของ skill อะครับ แต่ก็ไม่ได้เชียร์อะไรเลยนอกจาก C6 จะมีกันเสียชีวิตนั่นเองครับ คือถ้าชิโนบุเนี่ยได้รับ damage มากพอจะทำให้หมดสติ ความเสียหายในครั้งนี้จะทำให้เธอไม่ให้หมดสตินะครับ จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อพลังชีวิตของชิโนบุเหลือ 1 และใน 60 วิจะเกิดขึ้นได้เพียง 1 ครั้ง พอพลังชีวิตของชิโนบุลดต่ำกว่า 25% ก็จะมีชำนาญธาตุของตนขึ้นนะครับ 150 หน่วย 15 วิ ในทุก 60 วิจะมีเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ 1 ครั้งอะไรแบบนั้นเลยเนาะ อันเนี้ยก็จะเชียร์อยู่ C0 กับ C6 อะเพราะว่าอะไร เพราะชิโนบุจะใช้ HP ในการกด skill ทุกครั้งครับ เลือดจะลดตลอดพอกด skill อะมันจะเสี่ยงนิดนึงเนาะ สรุปถึงจะเป็นตัวที่แนะนำให้ปั้น แต่ก็มีข้อเสียอยู่นะครับฮิวอาจจะไม่ทันที่เวลาไปเจอบอสตำนานตีเราแรงๆอะครับฮิวไม่ค่อยทันหรอก เพราะมันตีทีนึงเกือบตาย แล้วข้อเสียของ C0 ก็อย่างที่บอกเลยมันเอาเลือดเราไปด้วยนะเวลากด skill ทุกครั้ง ชิโนบุถ้าให้ tier ในความคุ้มในการปั้นผมให้ A ไม่ก็ S เลยนะครับสำหรับตัว 4 ดาว ผมว่าให้ S นั่นแหละ ซึ่งถ้าใครอยากจะปั้นเต็มแก่แล้วอยากดูไกด์เต็มๆในคลิปนี้ได้เลยครับ ผมทดสอบทุกอย่างให้หมดแล้วละเอียดยิบแล้วมั้งนะแบบเข้าใจง่ายด้วยนะครับ ต่อไป Kaveh ในยุคมะเฟืองลุ่งโลดจะปั้นดีไหม ตามความเห็นผมที่ไปลองมาหลายๆ แบบ ผู้เล่นใหม่ทั้งหลาย ถ้าคุณไม่อวยไม่ต้องปั้นก็ได้ครับ เน้นที่ความอวยเป็นหลัก แต่ถ้าคุณต้องการตัวแปะไม้ยังมีคอเล่กับนักเดินทางธาตุไม้ให้นะ หรือถ้าอยากปั้นมาแปะไม้จริงๆ คุณก็ต้องเอา Kaveh มายืนสนามนะครับ คือต้องแปะน้ำกับไม้ไปก่อนนะ Kaveh เป็นตัวปิดและต้องมีฟื้นฟูเยอะมากๆ ถึงจะกด ulti เคลือบดาบให้เป็นไม้ได้สำหรับ Kaveh ก็เล่นได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เร่งมะเฟืองให้ระเบิด แต่ถ้าเล่นสายชำนาญธาตุล้วนจะมีการ fix ทีมอย่างมากครับ บังคับจัดทีมเลยอะต้องแปะน้ำกับไม้ แล้วก็ทำมะเฟืองเท่านั้น แล้วให้พี่แกไปกด skill เร่งให้มะเฟืองระเบิด หรือกด ulti แต่ถ้าเรามีตัวน้อยๆ ยังเอาไปเล่น Hyper Bloom น้ำไม้ไฟฟ้าได้อยู่นะ ซึ่งตัว Kaveh ก็ต้องมาแย่งมะเฟืองกับธาตุไฟฟ้านะครับ แต่ก็ยังพอเล่นด้วยกันได้เท่าที่ test มา แล้วพี่แกเป็นดาบใหญ่นะครับ ถึงจะตีเร็วกว่าทั่วไปนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะ แล้วต้องมี C ด้วยอะไรแบบนั้น ถึงจะตีเร็วขึ้นนะส่วนสาย damage จะปั้นยากสำหรับมือใหม่ แต่มือเก่าสามารถทำได้นะ แล้วก็ต้องมีตัว buff ให้พี่แกเหมือนกันนะครับ แนะนำเฉพาะคนที่อยากทำ content ถ้าทำค่าพลังถึง damage ก็จะแรงมากๆ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีปั้นให้ทีหลังเนาะ แล้วที่ test มา Kaveh ก็เหมาะกับมอนหมู่มากกว่าบอสเดี่ยวๆนะครับ แต่ถ้าเจอกับบอสมากู 3 ตัวใน Abyss นั่นก็เป็นของชอบพี่ Kaveh นะ ต้องบอกว่าเป็นของชอบทีมมะเฟืองมากกว่ามั้ง เพราะถ้าพี่ Kaveh อยู่กับนิโล ระเบิดมะเฟืองจะแรงมากๆอยู่แล้วเนาะ ไอ้3บอสนั้นไม่เหลือหรอก มาดูวิธีปั้นสายชำนาญธาตุนะครับ ก็จะปั้นง่ายเหมือนชิโนบุกับเหล่ามาเลย เน้นแค่เลเวลตัวละครกับค่า EM 800 ถึง 1,000 แต่ผมยังไม่ถึงเพราะแฟกยังไม่ได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ ER ฟื้นฟูจำนวนมากที่ต้องทำให้ ulti กดได้ทุกรอบครับ อันนี้มันต้องเน้นเลยนะคุณผู้ชม ประมาณ 160 ถึง 200 บวกบวก ถ้าอยากทำจริงๆ เอา 200 ดีกว่า ซึ่งผมก็อย่างที่บอกครับ flag ยังไม่ได้จริงๆ นะตอนนี้ flag ให้ไปใส่4 Flower นะครับ แล้วก็ที่เกมแนะนำมาก็ดีนะ Deepwood กับ Gilded Dreams ส่วนมือใหม่ใส่ 2 เซตนี้ไปก่อนละกันเนาะ มือใหม่มือเก่า อันนี้ไม่ใช่สาย sup แบบจ๋าๆด้วยซ้ำนะ เป็นตัวยืนสนาม แต่ก็ใส่ได้เอาไป buff อะไรแบบนั้นถ้าเป็นมือใหม่อ่ะ มันมีให้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ Inductor เนี่ย ลงดันลงอะไรก็ได้มาลงบอส flag ชิ้นที่ 3 จะเป็นฟื้นฟูหรือชำนาญธาตุก็ได้ครับ ถ้าใครแบบฟื้นฟูไม่พอก็ต้องใส่เหมือนผมนะ ชิ้นที่ 4 เป็นชำนาญธาตุนะครับ ชิ้นที่ 5 ก็ชำนาญธาตุข้างในเน้นชำนาญ EM กับ ER ฟื้นฟูครับ ส่วนใครอยากจะทำสาย damage DPS จริง ๆ นะ ค่าพลังประมาณนี้โจมตี 1,700 บวก EM 100 บวก อัตราคิ 60%บวก ความแรงคิ 250 ถึง 300%ยิ่งดีครับ ใส่อาวุธเป็นความแรงคิหรืออัตราคิ balance กันเอง ถ้าเป็น 5 ดาวจะแรงขึ้นมากๆ flag จะใส่เป็น4 Deepwood 4 Gilded Dream ก็ได้ หรือถ้าใครใส่โล่ไปด้วยเน้นการโจมตีปกติก็ใส่เซตนี้ได้เหมือนกันครับ เซต4ไปเลยนะคุณผู้ชม ไม่ก็ผสมกัน 2 ไม้ บวก 2 EM อะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป ถ้าเป็นสาย damage ชิ้นที่ 3 ให้เปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะครับ ชิ้นที่ 4 ให้เปลี่ยนเป็นโบนัสไม้ ชิ้นที่ 5 ให้เปลี่ยนเป็นความแรงคิหรืออัตราคิ ส่วนทีมก็บอกไปให้เลยถ้าเป็นสาย damage มี Kaveh ยุนจิน ฟิส แล้วอีกคนนึงใส่โล่ จงลี่ หรือเบนเน็ตก็ได้ครับ มาแบบ build damage ให้พี่แกเยอะๆไปเลย ไม่ก็เป็นทีมอื่นๆนะครับ ก็เหมือนพี่แกกลายเป็น damage ไม้ที่ตีเป็นธาตุไม้ได้นั่นแหละครับ ก็ใส่ตัวอะไรไป buff ให้ได้หมดอะแต่ที่บอกไปเนี่ยไม่คุ้มปั้นหรอกครับ ถ้าไม่ใช่สาย content หรืออยากจะนอกกรอบไปปั้นตัว DPS ที่เป็น DPS จริง ๆ ดีกว่าไหม อันนี้แค่บอกเผื่อไว้ นี่ขนาดบอกเผื่อไว้แม่งบอกสมดเลยคุณผู้ชม วิธีการเล่น skill พี่ Kaveh มีไว้สแกนเป็นรูปวงกลมนะครับทำ damage ไม้วงกว้าง แล้วก็ทำให้มะเฟืองอะในวงระเบิดทันที ปกติมะเฟืองธรรมดามันระเบิดช้ามาก แต่ถ้ามีพี่ Kaveh มันจะเร่งในการระเบิดแบบระเบิดทันทีตอนนั้นเลย มีหน้าที่เท่านี้ครับ skill อะผสมน้ำกับไม้ไปก่อน ให้มีมะเฟืองเยอะๆ แล้วก็กด skill ให้มันระเบิด damage ที่เลเวล 10 ก็อยู่ประมาณ 367.2 นะครับ แล้วก็cooldown 6 วิเนาะ เวลาอยู่ในสนามสังเกตมะเฟืองเยอะๆ ปุ๊บก็กด skill ได้เลย กดได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเล่นทีมนี้ low กับเล่นทีมที่มีไฟฟ้า Hyperbloom skill เหมือนจะมีไว้ทำ damage เฉยๆเลยครับ โดนแย่งระเบิดหมด ส่วน ultimate เนี่ยก็ทำ damage ไม้วงกว้างไปทีหนึ่งแล้วก็ทำให้มะเฟืองทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ระเบิดทันทีเหมือนกัน แต่ ulti จะเสริมพลังให้ช่วงหนึ่งนะครับ 1 คือเพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติชาร์จตีพุ่งลง แล้วก็เคลือบดาบตัวเองเป็นธาตุไม้ 2 พอมะเฟืองของตัวในทีมระเบิด damage จะแรงขึ้นนั่นแหละครับ 3 เพิ่มต้านทานการหยุดชะงักของ Kaveh ไปด้วย แต่ข้อเสียคือถ้ากด ulti ปุ๊บห้ามเปลี่ยนตัวออกเลยนะ จนกว่า ulti จะหมด เพราะพอเปลี่ยน ulti มันจะหายทันที damage ก็มีระดับหนึ่งนะครับ ระยะเวลาก็ 12 วินะคุณผู้ชม โบนัสความเสียหายการระเบิดของ Dendro Claw หรือมะเฟือง ถ้าเวล 10 ก็ประมาณ 49.5% cooldown 20 วินะครับ พลังงานธาตุใช้เยอะมาก 80 หน่วย ผมถึงอยากให้คุณผู้ชมทำถึง 200 ยิ่งดีเลย จะได้วนได้ทุกรอบนะครับ เป็นตัวยืนสนามอยู่แล้วก็เก็บอนุธาตุได้ไวอยู่แล้วนะ ถ้าใช้ skill ไปเรื่อยๆ หรือตีไปเรื่อยๆ passive มีเอาไว้ heal ตัวเองเมื่อโดน damage ของมะเฟืองครับ ทั้ง damage จากมะเฟือง การเบ่งบานแล้วก็ hyper bloom เลยนะ Kaveh จะ heal พลังชีวิตตัวเองอะปริมาณเท่ากับ 300%ของความชำนาญธาตุ เอฟเฟกต์เกิดขึ้น 1 ครั้งทุก 0.5 วิครับ ถ้าโดนมะเฟืองทีนึงก็ heal ทีนึงเลยอะชำนาญธาตุ800 heal ได้ประมาณ 2,400 แล้วก็อันนี้ระหว่าง ulti อะหลังจากโจมตีปกติชาร์จตีหรือพุ่งลงถูกศัตรูชำนาญธาตุของ Kaveh จะเพิ่มขึ้น 25 หน่วยครับ ในทุก 0.1 วิ และเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้ง ซ้อนทับได้มากสุด 4 ชั้น พอเอฟเฟกต์ ulti หมด passive นี้ก็ถูกลบ อันอื่นก็เกี่ยวกับการสร้างเฟอร์นิเจอร์แล้วครับ อาคารสวนมีโอกาส 100%ได้รับวัสดุที่ใช้บางส่วน วิธีเล่นก็อย่างที่บอกเลยต้องแปะธาตุน้ำบวกไม้ให้เกิดมะเฟืองก่อน แล้ว Kaveh จะเป็นตัวสุดท้ายที่กด ulti จากนั้นก็ตีปกติไปเรื่อยๆ แล้วก็กด skill วนไปเรื่อยๆครับ พี่แกจะเป็นตัวยืนสนามที่ไม่เหมาะกับคนที่ชอบสลับเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นทีมเหล่ามากที่ผม test ไปอ่ะจะเป็นทีมแบบเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ามีตัว DPS ที่ยืนในสนามนานเกินไป ก็จะไม่ดีกับเหล่ามาเท่าไหร่ แต่สำหรับ Kaveh ยืนแค่ 12 วิสามารถไปเล่นคู่กันได้ครับ แต่ damage ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ ทีมสำหรับเล่นคู่กับนิโลจะไม่ค่อยเหมาะไปตบบอส เพราะมะเฟืองนิโลระเบิดไว้อยู่แล้วอะไม่ทันได้สะสมมะเฟืองเลยมันระเบิดก่อนแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ไกด์แบบส่วนตัวเนี่ย แต่ผมมีทีมให้ด้วย Kaveh ฟูรินะเหล่ามาเย่หลานหรือนายน้อย แล้วก็ Kaveh นิโลนายน้อยหมอไป Kaveh นิโลนายฮิดะนายน้อย ส่วนทีมเหล่ามาเอาไปยืนสนามให้เจ๊แกจะเป็นทีมอะไรก็ได้ครับ กลุ่มดาวเอา C0 ก็พอนะครับ ไม่ก็มาแบบ C6 ไปเลยก็ได้นะคุณผู้ชม พรสวรรค์ผมจะอัพ ulti นำไปเลย แล้วก็ skill หรือโจมตีปกติก็ได้ ถ้ามันใช้ตีด้วยก็ต้องอัพด้วยทั้งหมดเลยนะครับ สรุปถ้าเทียบ damage ความคล่องตัวยังไม่เท่าตัว damage ของสมัยนี้เท่าไหร่ ถึง Kaveh สายนอกกรอบจะแรงมากๆก็จริงนะ แต่มันก็ปั้นยากตามมาด้วยครับ คือมันแรงอยู่แล้วทุกตัวครับ เพราะสมัยเนี้ยมันมีตัว heal ตัว buff เยอะ มากๆทำให้ตัวไหนก็แรงได้หมดนั่นแหละคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นสายปกติให้ผมให้ tier ในยุคนี้ ผมอาจจะให้ที่ tier B หรือ C เลยนะ ไม่รวมสายอวยนะครับ อันนี้เฉพาะแบบความคุ้มในการปั้น ต่อไปเป็นบาบาร่านะครับ สายฮิวแปะน้ำระยะประชิด ใครไม่มีโคโคมิในทีมเหล่ามาปั้นน้องมาด่วนเลยครับ เอาน้องมายืนตีในสนามคุ้มมากนะฮิวอย่างโหด skill ได้อะไรบ้างก็เปิดวงน้ำครับทำให้ติดสถานะเปียกชุ่ม ยืนใกล้มอนก็ทำให้มอนติดน้ำฮิวให้ตัวที่ยืนสนามเป็นระยะ ถ้าตีปกติถูกมอนไปด้วยจะฮิวหมู่ทั้งทีมต่อ รวมตัวที่เป็นฝ่ายเดียวกันฮิวแรงตามค่า HP ถ้าชาร์จโจมตีถูกมอนก็ฟื้นฟู 4 เท่า ส่วน ulti เป็นการฮิวหมู่ทั้งทีม แรงตามค่า HP มี passive เสริมถ้าอยู่ใน skill พลังกายจะลดลง 12%นะครับ แล้วก็ตัวละครของตนเองที่เข้าสู้อยู่ ได้รับลูกแก้วธาตุหรืออนุธาตุจะเพิ่มเวลาวง skill ขึ้นไปอีก 1 วิ มากสุด 5 วิ ตามจริงบาบาร่า C0 ก็พอแล้วนะครับ แต่ C6 ก็ดีนะถ้าทำถึงมีน้องอยู่ในทีมแต่ไม่ได้สู้ ถ้าตัวในทีมเสียชีวิต C6 จะชุบขึ้น ฟื้นชีวิตตัวละครฮิวเลือดให้ตัวนั้น 100%ใช้ได้ทุก 15 นาที วิธีปั้นสายปกติเน้น HP กับฟื้นฟูครับ ER แค่นั้นเลย flag สมัยนี้ก็ 4 Ocean อยู่แล้วนะคุณผู้ชม ชิ้นที่ 3 HP หรือ ER ชิ้นที่ 4 HP ชิ้นที่ 5 HP หรือโบนัสรักษา เซตนี้จะเหมาะกับสายยืนตีเองในสนามมากนะครับ จะมีระเบิดกายภาพเสริมให้อีกถ้าฮิวล้น แต่ถ้าไม่ใช่สายยืนตีบาบาร่ายังดึงประสิทธิภาพได้ไม่เท่าโคโคมินะ แต่ก็ใช้ได้ artifact ที่เหลือก็4ไมเดนเซตเก่าเลยใส่ได้นะครับ ไม่ก็ผสมผสมกันนะ HP บวก HP ทั้ง 2 ชิ้นนี้โบนัสรักษาบวกโบนัสรักษาก็ได้ มือใหม่ Adventure เนี่ยครับ ที่เน้นพลังชีวิตอะไรพวกเนี้ยใส่ได้หมดเลยนะ หรือจะเป็น The Exile ส่วนสาย Barbarian ผมไม่สอนแล้วกันเนาะก็ปั้นเหมือนตัว damage ทั่วไปเลย สรุปบาบาร่าควรปั้นไหม ถ้าเล่นทีมมะเฟือง เช่นทีมของเหล่ามาทีมของนิโล ทีมของไนฮิดะ ทีม Kaveh และอื่นๆ ก็ควรปั้นอยู่แล้วครับ แต่คุณต้องไม่มีโคโคมิ หมอไป ถ้ามีแล้วไม่ได้อวยบาบาร่าด้วยก็ไม่ต้องปั้นครับ ต่อให้มีเหยาๆก็ปั้นบาบาร่าได้นะ ส่วนสายปกติที่ไม่ใช่มะเฟืองบาบาร่าก็เป็นฮิวอยู่แล้วนะ มือใหม่ต้องปั้นมาแบกอยู่แล้วครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นที่ฮิวโหดมากๆ อย่างพวกตัว 5 ดาวทั้งหลายก็ปั้นได้เลย ส่วนมือเก่าก็สามารถปั้นเอามาลงโรงละครลง Abyss ได้อยู่แล้วครับ ปั้นง่ายเล่นง่าย skill ulti ออกแล้วก็แปะน้ำยืนชิดๆมอน หรือให้ตัวอื่นไปแปะน้ำแทน ถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังไม่ลงโรงละครไม่ลง Abyss จะปั้นไว้ที่เลเวล 60-70 ก่อนก็ได้ครับ แล้วไปเน้นที่ของเอา ตัวผมยังปั้นแค่เลเวล 70 นะครับ มี HP 26,000 อันนี้แย่ง flag มาจากโคโคมิอันนึงนะ แล้วก็ข้างในก็ฟื้นฟู 162.8 อาวุธก็ใส่ได้หลายแบบนะครับ ทั้ง HP แล้วก็พวกฟื้นฟู สายฟรีไม่ต้องอะไรมาก prototype ไป craft เอาไว้ใส่ได้เลยมี heal ให้อีกเนี่ยในออฟแล้วก็พวกฟาวเนียสอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นสายเปลี่ยนตัวออกจะใส่เป็นสมุนมังกรก็ได้ครับ พลังชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ได้ buff พลังโจมตี 48%ถ้ามี R5 นอกนั้นก็มาใส่ของหมอยังได้เลย แต่ผมให้หมอนั่นแหละดีแล้วนะครับ สรุป tier หน้าปั้น ถ้าไม่มีตัว heal อื่นเลย ก็ต้อง tier S แต่ถ้าใครมีโล่ tier ก็จะตกลง ถ้ามีใครมาแทนเยอะแยะแล้วลงไป B ในทีมของหลวมม่าใหม่ๆ หรือทีมคนอื่นก็ตามอ่ะ ถ้าทีมไหนต้องการตัวยืนในสนาม เป็นตัวฮิวอย่าลืมบาบาร่าครับ บางคนไม่มีโคคุมิยังรีบปั้นบาบาร่ามาเลยนะ ปั้นไม่ยากหรอกคุณผู้ชม ปั้นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอเค นี่ก็เป็น 3 ตัวละครในยุค meta มะเฟืองนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย